Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ช่วงนี้ระวังหน่อย เฝ้าดู buff ฟ้าบ่อยๆ มาเลยครับ แต่ตอนนี้เขาน่าจะเห็นผมแล้ว นี่ครับ แบบใหม่ <laughs> มีการโพสเกิดขึ้นนะผมคิดว่าทีมเราเทรดได้อยู่เพราะเรามีมาหลอกต้นเกมฮะปาดแบบปาดแบบนี้ต้อง flicker เข้าไปเลยครับสำหรับหยาน นี่ก็ flick โอ้โหเสียไปสอง flick โคตรคุ้ม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัน Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เรามา test ในเรื่องของริกเตอร์กับ map ใหม่นะครับพุ่มหญ้ามันเกลียนมากนะครับตอนนี้ นี่ กำลังเป็นมีมเลยอ่ะแบบช่วงนี้ระวังหน่อย ระวัง buff ฟ้าบ่อยๆ buff ฟ้า buff แดงโดนหมดนะครับโดนกัดหมด จังหวะนี้ ไม่มีใครเห็น ถอยก่อนนะถอยไปตั้งตัวกัน แล้วก็รอจังหวะ รอจังหวะ วิ่งอ่ะจ้ะ มารายการหนึ่งรายการสองรอ รีเทอร์รีเอพองป้อม กูรอจังหวะมันผมเห็น ผมสังเกตป้อมยิงอย่างเดียวนะ คือคนน่ะเราอาจจะรับได้ทีหนึ่งแต่ป้อมอ่ะเราตายแน่นอนนะโอ้โหกดได้ทันพอดีท่วงเวลา แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นรองเท้าแว้นนะครับ ยังไม่กลับเลยงกเขาเรียกว่างกความรวยครับ ปะตะปะปับ แต่ว่าเลือดเยอะอยู่นะ แต่ว่าตัดสินใจไปเอาเลือดดีกว่านะครับ เราเคลียร์แล้วก็เดินเหมือนเดิมนี่รองเท้าแว้นนะครับบวกกับรองเท้ากันซีซีเราจะได้ไม่ตรงไม่ตันนะครับแต่ว่าจังหวะนี้โอ้โหเพื่อนค้างนานเลยน่าจะเป็นเพราะ โอ้โหเรียบร้อยครับนี่ลาราวิวนะครับผมน่าจะโดนอันติโอ้โหสตันนานแบบนี้ ไม่น่ารอดนะครับ แล้วเปิดมาหนึ่งจังหวะ เปิดอีกสองจังหวะงั้นสองทีครับรีเทเลียสวน โอ้ชุดเดียวไม่ตายครับ คือเราก็ข้อเสียช่วงต้นเกมก็คือ damage หาย damage หายนะครับ เพราะว่ารองเท้าสองรองเท้านั่นเอง ว้ายเคลียร์เลยครับทางนี้ ว้าย นึกว่าจะแบบ เอ๊ะงกคลิปเหมือนเรา นี่ไปเติมเพื่อนเลย หยานเจ็บเนี่ยต้นเกมอ่ะ เราพอเล่นกับหยานได้อยู่ พอต่อได้อยู่พอแบบว่าเขาเผลออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าจริงๆตัวเราแพ้นะครับ ตัวเราแพ้ น่าจะให้หมาม่วงเข้าป้อมนิดนึงเพื่อน เราเคลียร์ช้าแต่ว่ายังได้อยู่ มาครับ Broken Spear ชิ้นแรกเลย แต่ถ้ามันหนาเกินไปสำหรับ late game ดูก่อนว่าฝ่ายตรงข้ามมันจะออกพวกเกาะมาหรือเปล่านะครับ เราก็ลองเป็นมุรามาสะนะครับสองเจาะ ไม่ได้ดัก buff ฟ้าแค่ทีเดียว คือฝั่งเขาก็เดินป่วนเหมือนกันนะ อืมโอ้โห นี่ไง เราแบบว่าโอ้โหโอ้โหโทษทีว่ะเพื่อน กลับยาวเลยครับ ว้า buff ฟ้าไม่เกิดอีกแล้ว buff ฟ้าไม่เกิดอีกแล้วเรา รายงานครั้งที่หนึ่ง มาว่ะครั้งนี้ผมคิดว่า เราน่าจะได้ เออ แม่ มีเจาะเล็กแล้วมันชื่นใจชื่นมื่นมากขึ้น เดี๋ยวรอก่อนนะครับ buff buff ฟ้าเขายังไม่เกิด เออ ตอนนี้เขาน่าจะฟาร์ม buff แดงไปแล้วด้วย เรายังน่าจะยังดักไม่ได้นะครับสำหรับ map ใหม่แบบนี้ Broken Spear แล้วก็เซตไปต่อไปเลยครับออมนี่อาร์ม ก็จะรีบ burst ความแรงเลยนะครับ วันนี้ก็เอาพลังแฝง Curse of Death มาด้วยนะครับ ตีสามพิษก็คืองัดงัดสองทีแล้วก็ ตีหนึ่งทีติด curse นะครับ แล้วก็ skill หนึ่งอ่ะกับ ulti มันก็แรงอยู่แล้วนะครับ บวก Curse of Death ด้วยก็น่าจะตายด้วยนะครับ มี Broken Spear ละ <laughs> รอได้แล้วจังหวะนี้ ดาบแม่น้ำอุ้ยเลยนิดนึง เบรก อ้าวโหเบรกไม่ทัน ดาบแรงเกินเพื่อนๆเครื่องแรงจัด ช่วงนี้ระวังหน่อย ตัวอื่นเรายังไม่เอาฮะเรามาแกล้งปากเขาอย่างเดียวจึงจะเอานี่ไง นี่ไงช่วงนี้ระวังหน่อย ระวัง buff ฟ้า อ้าว อ้าวเรียบร้อยครับผมแต่ก็ได้อยู่นะนี่แหละคือความเกรียนนะครับมัน โดนงัดได้ง่ายๆเลยนะ ช็อกเข้าไปจังหวะนี้ปาดหนึ่งทีอืมไม่โดนนะฮะ มากันต่อที่เลนกลางนะครับเลนกลาง คือกลับบ้านไปนี่ยังไม่เลิกบวกกันเลยนะโคตรสุดอะ แล้วสุดยิ่งกว่านี้ได้อีกเพราะว่าผมรู้ตัวหลัง สุดยิ่งกว่านี้ได้อีกสุดยิ่ง skill สองไม่ทันนี่ครับลาวิวที่ buff ขึ้นมาใหม่ น่าจะโหดอยู่นะพวกนี้ โอเค หลังจากได้ Omni Arm แล้วเดี๋ยวผมจะเซตเป็นดาบแดงเลยนะครับ วหลบมา อ้าว อ้าวใช้ flick อย่างนี้ อ้าว เสียเลย เสีย flick ฟรีครับผมแล้วหนึ่งปาดสลับมาหรอก กด skill สองจังหวะนี้แดนออกมา โอ้โห แรงจริงครับแล้วดูซอย แล้วดูซอย นี่ buff ขึ้นใหม่ แล้วดูซอย ดูซอยแต่ว่ายังเจอฟอเรนติโนแทงเข้าไปจิ้ม ยก ท่วง จ้วง แทง นี่เรียบร้อยฮะ แจงแทงไปต่อเนื่อง ปุ๊บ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  แต่ว่าม้ามันมี ulti ไงวิ่งหนีทันนะครับ น่าจะทันแหละ เออ ไปเลยจ้า แวนฟอร์ <laughs> เสร็จโจนี่ครับ มาตรงนี้ เราไปดักตรงนั้น เขาเรียกว่า พุ่มน้ำเยอะแล้ว เราปรับพุ่ม ดักพุ่มนี้บ้าง พุ่มนี้บ้างแล้ว skill flicker ยัดเลยครับผม ช่วงนี้ระวังหน่อยตืด ระวัง buff ฟ้าบ่อยๆ อย่าจังหวะ last โอ้โหแล้ว last kill เนี่ย last shot แบบว่าโคตรแม่น แต่ผมรับลาวิวไม่ได้ว่ะเพื่อนๆผมรับไม่ได้จริงๆผมเข้าไปแป๊บเดียวคือหนึ่งชุดผมเอาล้วงล้วงหนึ่งตายได้ แต่ว่าถ้าโดนลาวิวซอยผมรับไม่ไหวจริงว่ะ เออเราเป็นสาย damage เนี่ย คือ อีกนิดก็เครียดนะครับว่าเอ้ยทำไมฝั่งตรงข้ามใส่กูอย่างเดียวเลยนะครับ เราก็เคยเป็นเราเราอยู่ offlane เนี่ยเราโดนตีทุกวันเพื่อน นี่ต้องสักทีว่ะลาวิวมันรวยนะครับ แต่ว่าถอยดีกว่า เหมือนส้นทีนจะมาแถวนี้ โอ้เดว่าชุยก็ต้องส่งมาเฮาได้ พูดอะไรก็ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ม้าหมด ulti แล้วใส่ยานต่อเลยครับ ใส่เพื่อนเราไปแล้วเขาหมด skill นะครับ รอนี้ใจเย็นเลยแค่รอพุ่มแล้วก็ passive งัด งัดถังงัดถัง อ่ะเฮ้อ เราย้ายขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าอ้าวเพื่อนปล่อย dark เลยนะครับงั้นมันเคลียร์เลนฟรี ปึ๊ดตุ๊บ ใจไม่ถึงว่ะผมเห็นลาวิวแล้วผมใจไม่ถึงว่ะ คือใจ ใจแบบทุกคนน่ะ คิดว่าน่าจะอยากงัดต่อกูเจอลาวิวทีกู กูท้อเลยฮะ โดนไปหลายทีแล้วแต่ว่าจังหวะนี้ถ้ามีเพื่อนเล่นแบบนี้ฮะ เอื้อใจมาเต็มเพราะมันมีเพื่อนไงมันมีเพื่อนยังไงล่ะแล้วเพื่อนแปะระเบิดเข้าไปจังหวะนี้แล้วปาดเข้าไปรอเลี้ยวล่วงด้วยครับเก็บไปสองเสียหนึ่งเก็บสองแล้วปาดคืนนะหมาเข้ามาควบ ร่วงเหมือนกันครับ โอ้สจวตน่าจะไปแล้วว่ะโอ้โหฝั่งเขาปิดได้สวยกว่าเสียสามฝั่งเขาเสียสองไม่คุ้มเฮ้ยแต่เราได้ป้อมนะ โอเคครับในเรื่องของ item ก็น่าจะนี่ดาบแดงน่าจะตันแล้วส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ย ดีบิเชอร์ ลองออกดูก่อนนะเผื่อเผื่อรับไหวนะครับ แล้วโอ้โหตรงกลางแม่งโคตรน่าจะนัวโคตรน่าจะอยากนัวแต่ว่ารอจังหวะก่อนนะครับรอจังหวะเข้าหาจังหวะเข้าหาจังหวะเข้าแล้วจังหวะกลางสามแบบนี้เพื่อนช็อก เพื่อนอ้าวโอ้โห skill สองมาไม่ทัน ดูมาดิ โอ้โหแล้ว flicker หลบแต่ว่าอีกนิดโยน skill เข้าไปใส่ครับเก็บไปได้ ดีมินิเชอร์ไม่ไหวนะเพื่อนๆผมคิดว่าไม่ไหวแล้วผมคิดว่า มันการ skill ได้เหมือนโอเมนอ่ะมันพอแบบว่า การได้นิดนึงแต่ผมคิดว่า เคียวดีกว่า เคียวดีกว่า เอออย่างน้อยมันอาจจะสวนได้หนึ่งจังหวะนะครับ อันนี้สวนไม่ได้แล้ว นี่ก็ดูเพลินๆไปครับแชททั้งหมดแชทเขาเรียกว่าแชท all all chat โหจังหวะนี้ โหจังหวะนี้นี่ครับ carry คราวนี้เราโฟกัส carry ก่อนเลยอ้าฮือ เราดู ยงเบงจงบังจงบงจงไหมก็จะโอ้ไม่ไหวฮะเป็นเป็นกูก็ไม่เข้าฟอร์เรนอะ เราดูจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วเลือกที่จะสวนตึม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 ยองหมังจงเม้งกันอากาหมังชงไม่ว่าจะมาเจิดว่าจะไม่ได้ไม่กับแบงของเธอเนี่ยเฉาสั่งให้เน่งเชงมังชงไม่ โอ้โหมันปีแบบว่าหมาหยอกไก่ด้วยไปตีจังหวะสุดท้ายโคตรเถื่อน ตะลึงเลยครับผมฟอร์เรนกล้าเล่นเฉยและได้ด้วยเนี่ย ดักเลย buff ฟ้าเอ้ย buff แดงแบบนี้เออขอแดงก่อนแล้วกัน เราได้ Dark Slayer ไปนะครับฟอร์เรนโคตรเอาฟอร์เรนเอาให้ เฮ้ อ้าว อ้าวแบบนี้ งัดสองทีแตกตามสูตร ลาวิวบอกตามสูตร จริงเราน่าจะขายรองเท้าได้อีกชิ้นหนึ่งนะเพื่อนๆอันนี้ก็เลือกออกได้เลย อยากจะออกอะไรกันแล้วแต่เพื่อนๆเลยเนี่ย ความแรงแบบนี้แต่จริงมันก็น่าจะพอกับ carry นั่นแหละ มันสองงัดอะ มาครับเพิ่งได้เคียว จริงๆเราเก็บ carry ไปอะไม่ หมดปัญหาแล้วนะฟอร์เรนเราโคตรเถื่อน เรียบร้อยฮะ แล้วเหลือตัวสุดท้ายแบบนี้ บูลลี่ อย่า รอเล่นรอเล่นผมจะให้เพื่อนเข้าไปตาย <laughs> ผมมี skill สองกัน <laughs> มีเคียวอีกเมื่อกี้ โอเคครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับ map ใหม่บวกกับริกเตอร์นะครับจริงๆเกมนี้มันไม่ค่อยมีจังหวะเออแต่ก็ผมก็พยายามหาจังหวะ แอบไปงัดเรื่อยๆนะครับมันเดินเกมกันเรื่อยๆอย่างมันก็เป็นตัวที่ชนะผมผมก็บางที เคลียร์เลนช้ากว่าเอออันนี้ก็ต้องเข้าใจไว้ด้วยนะแต่ก็ได้ดักมาประมาณสอง สาม สี่ตัวนะครับในเกมเกมนี้ก็ระวังกันด้วยสำหรับ Riktor patch ไหนแบบนี้นะผมก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม